อืมไปเราไปคนของเขารู้ปะ เดี๋ยวไปเอาของให้ดู เดี๋ยวเราค่อยดู คนของให้เลย
โอ้
เอามา
ขนมเอามา
เจ๊ทำไมมันตั้งไกลจังเลยทำไมมันตั้ง
อ้าวขนมก็มีนะ
ขนมเหรอ
จ้า
ขนมกระดาษ
ไป
ไป ขนม ขนมเยอะมากเลย
เอาเฮ้ยขนช่วยหน่อยสิเฮ้ย
ใครอันนี้ของแม่พีเนาะ อันนี้ของแม่พีใช่ไหม
มาขนของช่วยหน่อยสิเนี่ย ต้องใครพี่แอนเหรอ ฮะ เอาครบครบหมดหรือยัง เอาลงหมดแล้วใช่ไหมหมดหรือยังอันนี้หมดหรือยัง ไม่เชื่อแล้วไงหนูรถข้างหัวอะไร ไปขนลงให้หมด
แม่แม่พีถุงตรงนี้แม่พีถือไปบอก
ขนลงให้โล่ง มึงอะไร
ถุงผักตรงเนี้ย
ไม่ฉันเอาของกับตันที่ข้างๆฉัน
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ของนี่ก็ลูก
นี่ไงถุงผักอะไร
อันนี้
พี่แอนเนี่ย
อันนี้ของของแอนอันนี้ของแอนนะของแอนไว้ตรงนั้น
ของแอนพี่เอง เอาแคบหมูลงไปเลยเอา
ของแอนตรงนี้ไว้ตรงนี้เลยบอก
เอามาอะไรอีก
เห็นน้อยอ่ะอันนี้เบาๆอันนี้ของป้าแตนอันนี้ของป้าแตน
ไป
เอออ่ะเดี๋ยว
เอามีพิเศษเรียกอะไร
ยังไม่หมดเลย
น้อยเบาๆ
ไหนเอาถือดี
ไอเอาลูกมันหนักมันหนัก
เบาๆอันนั้นนะขนม
พี่โลหาไม่เห็น หมดหรือยัง ไม่ได้เอากระเป๋าขึ้นข้างปฏิเสธไปแล้ว
เออไปแล้ว ไปอันนี้ของแอนกองไว้ตรงนี้
ของแอนเนาะโอ้โห
อ่ะ อ่ะของแอนกองไว้
อืมกองไว้กองไว้
อันนี้ของป้าแตน
นี่มูหิมะไปฝากคุณพลอย
อันนี้ก็ไปนู่นด้วยเด้อ
โอ้มีคนบัวหิมะบ่
ฮะ
ๆยัง
มีสิ
เอาลงนี้ไปไว้ก่อนเนาะ
แต่งไปไหน ไปทำงานไงแล้วไป
อันนี้เกลือพันหนึ่งปี
หัวนอนตรงไหน นะ หัวนอน รถล้ม
เอาซอยกว่านี้ซอยบ่
ไม่เป็นยังเลย
โอ้ในคนของเสียนมาอย่างดีเลย
ลงไงวันลงไง รถมอเตอร์ไซค์พาลงยังไง
ลุงกล่องโฟมอะไร
ผ้าผ้าเช็ดทำความสะอาดบ่
ก็ล้างเลยบอก
ผม
อ๋อเกลือ
ค่อย
เกลือคุณป้าถ้ากลับเบรกทางเด่นก็
หมูเด้อหมูเด้อนี่ หมูค่ะ นี่ของโฟมนี่หมู
อ่า อะไรลูก
ของข้าวหน่อยค่ะ
ฮะ เฮ้ยต้องกลับสองทางสิ
อะไร แอบดูแล้วเหรอ
มือสะบัด
แอบดูแล้วเหรอ
เนี่ยใครเนี่ย
ของสวย แล้วที่กระเป๋าแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
นี่ไงนี่ไงใครแอบดูของเราก่อนเนี่ย โอ้เจ้ยอะไรเนี่ย ไหนไหนไหน มีอะไรบ้าง อะไรบ้างอะไรอีก
ถุงดิ
อันนี้นะเบะเบะให้แล้วนะกินได้เลยลูกนะนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยมาจิ้ม
มาจิ้มตกแล้ว
ลน เห็นไหมโดนัทด้วย
ดูโห บิง
ฮะ
เราไปเลย
มีอะไรบ้างนะดูดิดูดิ
เออคนอันนั้นเรากินข้าวแล้วเรากินเขากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวเบะให้ดู
ซื้อมากันพี่ติ๊กเธอเลย
มาเปิดกันเลย
เอา
ลงไว้เลยสิ
นี่ไงนี่ไง
ก็ได้เลยแล้วอยู่ห้านแล้วอยู่ห้องอันนั้นละ
มินมินมินเดี๋ยวเรามาดู โอ้ยหอน
โอ้
โอ้
ส่งให้พ่ออีระเบิด
เรามาเปิดกัน
โอ้ยเรามาเปิดกันโดนัทเหรอ
มาอีแล้วเซลคือมีค่ากระทงสุสับสุ
ฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ของใครเนาะ ฮะ
มันไปเจอรถแต่ละคันมีของฝาก
อันนี้ของใคร อันนี้ของพี่พลอย
เจ้าของผู้นั้นเรามาฝากผู้นี้เรามาฝาก
สามคันจะได้ของฝากทุกคัน
นี่ก็แม่นบอกยังพ่อยน่ะ
โอ้โห
นี่ไงมิน
อย่างน้อยก็ต้องมี
ได้ของ
นี่
ขนม
ฝากชุดสวยเลย
นี่อันนี้ด้วยของเล่น
ราวีนัน
นี่
ส่งอะไรมาราวีนัน
เล่นแล้วลูก
สองอย่างหลาน
ขอบคุณค่าก่อน
โอ้
ขอบคุณค่ะเพ่ก่อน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 อื
อะไร อ่ะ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 
ม
นี่เอาไว้
อืม
เป็นยังไงเล่าให้
เท่าไหร่
คิดถึงเบ้หรือคิดถึงของฝากเนี่ย
แม่ฟังเราบอก
ที่หนึ่งเด้
โอ้
เล่าเล่าเล่าให้แม่ฟังเราบอกสไลเดอร์นะ
ยเอ็ดออนเอ็ดนะ
ปากหวานเถอะเนา
หืม
เนี่ยไปเก็บไว้
ะ
เออ
จะเป็น
นี่ไงนี่ไงมิน
ส่งอันนี้มาให้
นี่ไงนี่นี่เนี่ยชุดในเบ๊ซื้อมาใส่นี่พอดีไหม
แม่แม่เอาไปเก็บไว้ออฟฟิศเด้อ
ไหนหันดูหันดูหันดู เอาพอดีเป๊ะเล
ไว้ใช้งานต่อ
โอ
ย
ไปพี่น้อยก็ต้องใช้
้
เออ
สุดสวย
พอแล้วโอ้สัตว์โอ้ยลูกของเล่นมากกว่านะ
โอ้โห
สนุกไหม ติ๊กตอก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 
โอ้
โอ้ยแม่พี่เป็นไงของตะพด
เอาของ
ไม่สนใจของตะพดแล้วสะ มันต้องทำท่านี้ป้มือนี้
ปองแปงปองแปง
เออบ้องแปงบ้องแปงอ้าว
เอ้าเอ้าเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยพังแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย พังแล้ว
อ้าว
อ้าวมีสู้ของตะพดนี่ฉันตั้งที่หาไม่เห็น
วันเดียวพังแล้วเดี๋ยวไปมึงดู
อืม
เอาเฮ้ยมันหล่นเมื่อกี้แล้วมันเสียงหายเลย
มันปั๊บไป
นี่มัน
ได้อยู่ได้
เฮ้ยเลยบอก
เข้าทางไหนนะบอย
อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอาเอา เออถ้าหมุนมันนั้นมันจะดังแรงมาก
หมุนสองข้าง
เออ
โอ้โห
ป้าห่างพักโบบ่อันนั้นนะเฮ้ย ห่างพักโบบ่ไม่พี่นั่นนะ
หักละ ฮะ
พักโบบ่นั่นนะ
เออหามเขาโบปานอันนี้นะ
ตึงปัดตึงเปตึงปัดตึงเป
ของมัน
โอ
มันละซื้อมัน้ละมืออันนั้น มันละมือปุ๊กมันนอนมันจะได้พันมันมันใหญ่ไปละ
ใหญ่ก็ใหญ่กระกระดอ ได้เพอ ได้เพอเลยไม่เอาเพอเลยมาเหอะ
เนี่ย เขาบอกว่าขนมที่กินได้เป็นสตรอเบอรี่แต่ไม่มีเอาโดนัทให้เลย
นี่ นี่นะมาถึงแล้วอ้าวป้าดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะอันนี้นะอันนี้ กินนะนี่
อ่าของใครของมันเอาลงมาแล้ว
อุ่นๆอยู่นะตอนมันอุ่นเลยกินเนี่ย
ย่าสวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวดูก่อน
อ้าวเป็นสาวชาวเหนือแต้แต้
ทดสอบคิว
เจ้าชาเหนือแต่แต่
สาวชาวชาวเหนือแต้แต้เอากระถงกระพายมาแล้ว
โอเคโอเค
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมีบุญเนาะมีบุญตกใจไหม
ไม่พี่ค่อยเอามาให้เราเรื่องกระเป๋าเจ้า
มีบุญตกใจไหมมีบุญ
ค่ะขอบคุณค่ะ มีอันอันอันนี้ของสปาน
จ้า
แต่สปานกลับไปแล้วเหรอเจ๊
ของสาวปานที่ไหนของลุง
อันนี้เหรอ
เออ
อ๋อเหรอแต่มันแค่นี้เหรอของมันอ่ะอันนี้ใช่ไหม
ของปานบ่
เออมันซื้อมา
เขายังไม่ได้กลับเขาไป อาบน้ำ
โอ้นี่เขาก็มาใช่ไหม
เขายังละมาอีกแล้ววะ
เรียกมาจัดการเองของเขา
เออเขายังละมาเอา
อย่างนี้
บอก
เออมันก็ละมันละพัดที่นี่ล่ะฮะก็โหมันละมัน
โผโผอันนั้นโผนั่งพัด
มันจะมึงอ้วนว่าโหมันใหญ่
เฮ้ยโผนั่งพัดมันเอามาแต่ประเทศนอกสมัยนั้นจื่อได้อยู่บ่
จัก
โผกะอันผู้เก่ามันน่ะนะแนวนี้ละโหใหญ่ไปนี่ละเฮ้ย
แม่น
หามาแล้วแต่ปลาท่าทั้งเบิด
นี่
เอออันนี้ละ
โอ้ ก็มันมีแต่คุณอยู่
อันนี้ครบครบอีก
มันใหญ่มันใหญ่โพดเนาะ
เออ
โอ้ย
ยังบาทแล้วก็มันละซื้อแล้วมันจะได้โหมันเฮาปุ๊มันว่าน่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างสาวเหนือ สาวกะเหรี่ยงวันนี้พก
แม่พี่
มันยังเหลือสุพัฒน์ละอันนี้น่ะ
กระเป๋านะ
มันเลิกละเอา
แม่พี่เมาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ระทึก
เมาอยู่บ่
ย่า
ย่าย่าระทึกขึ้น ขึ้นดอย
เออเมาอยู่บ่
พริกพริกพริก
เออ
ไอ้ปุ๊เมาแทนค่อย
ไอ้ปุ๊เมา
บ่เออ
ค่อยยาแก้เม็ด
แทนแม่พี
ไอ้ยาแก้แพ้สองเม็ด
บ่เออ
เขาก็เลยรอด
จ้ะครบแล้ว
ผักไปช้ำไหม
นะ
ฮะ
อุ้ยยังสดอยู่เลยป้าดูเพราะว่ามันอากาศเย็นไงดูยังสด
ช้ำเนาะ
โอ้พักไปเลยนะ
อยู่
อ๋ออันนี้น่ะต้มในปะยาอันนี้
เออ
อืม
เออไม่เป็นไรก่อน อันนี้ของลุงนี่นี่ของอร่อยแซ่บผักแมวผักแมวลุง
อืม
โอเคเออผักแมว
ผักแมว เออผักแมว
โอ้ย
อืมพักแมว
โอ้ยคักแล้วเนอะเฮ้ย
จ้าลูกไหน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 
ป้าแอนใช่ลูกใครบอกเรียกแอนเฉย
เอ้ย
อันนี้อะไรเนี่ยมากอะไรมากเลยอันนี้เลย
ๆป้าแอน
นี่
มาละหวานนะย่าค่อยนะว่า
เอ้ย
มาซิดาใหญ่เฮา
มักซีดาใหญ่เฮา
เดี๋ยวป้าแอนเดี๋ยวป้าแอนไปล้างสตรอเบอรี่ก่อนนะ
มักซีดาใหญ่
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่ห้องนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ต้องล้างก่อนลูกล้าง
อืม
เฮ้ย
แกะกิน อืม อืม ว้าวแบบนี้เลย
<laughs>
เออ นะ
เพนเลยว่าลุงเพนเลยว่ายะ
นี่นะคะมาถึงแล้ว
โค้กซื้อกินไม่ได้แล้ว
โอ้ย รู้ไหมเดี๋ยว
เจ้าจักว่าเราซื้อมาเพื่อนนั่นนะ
เดี๋ยวลุงมีของฝากมินน้อยด้วย
เราน่ะ
ไม่รู้
เรา ซื้อมาฝากยาพาเรา
ไปถามลุง
เออแต่มันแซ่บเลยยาเอ้ย
ไปถาม นี่มันเป็นอย่างนี้ลูกมันเป็นอย่างนี้
ไม่
เออแม่นเจ้าน่ะมันแผลมันมีนั้นมีทื่อธาตุ
ระวังรถนะระวังรถ
กินส้มพักภาษาสามมื้อ
แม่นแล้ว อ่ะคุณได้ชูลุงประท้วงของลุงพูดอะไรเว้ย
เอาไปขอแล้วเพิ่มมากมันก็ไป
ประท้วงทวงของฝากไง
เพิ่มมากก็ไปหาของฟ้าเพิ่มมากก็ไปหาของฟ้า
ลุง งานเข้าแล้วเขาทวงของฝากจากลุงด้วย
นี่ไงลุงมี
อ้าว
ลุงพล
ของฝากมินน้อยด้วยนะ
ไหน
โอ้โหตามทวงถึงที่เลย
เขาทวงของฝากจากลุงนะ
ไม่มีของเราไม่มี
เออมี
นั่น
จบเจือได้จบเจือได้
ถ้าไม่ได้ไม่ยอมนั่นน่ะนะ
นี่ถามป้าแตนนะไปไหนไม่รู้
ป้าแตนไว้ตรงไหนมาบอกป้าแตนแล้วมาหาป้าแตน
ฮะ
ไม่ใช่ของ
มาบอกป้าแตนแล้วมาบอกป้าแตนแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปบ้านแล้ว
ลงมา
ป้าแตนไปบ้านแล้วลูก
อ้าว
เอาแล้วงานนี้
เออห่วงของฝาก
ห่วงของฝากเลยงานนี้
เออโตมาก็หาเจ้าของฝากเลย
เอาเอา เอาเอา โอ้ยหนอเดี๋ยวประเด็นมาให้ลูก
เออ โอเคค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้ว
มันมืดแล้วมามาเข้ามา